สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกระบี่ ดำเนินงานภายใต้การนำของผู้อำนวยการ นางสาวอธิจิต อาภรณ์พงศ์ ขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ในพื้นที่ แปด อำเภอ ห้าสิบสาม ตำบล มีบุคลากรทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ คน ประกอบด้วยผู้บริหาร เจ็ด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ยี่สิบ คน ลูกจ้างประจำ สี่ คน พนักงานราชการ แปดสิบเจ็ด คน จ้างเหมาบริการ ยี่สิบสอง คน มีสถานศึกษาในสังกัด สกรระดับอำเภอ แปด แห่ง สกรระดับตำบล ห้าสิบสาม แห่ง ศูนย์การเรียนรู้ชุมชน เก้า แห่ง ห้องสมุดเฉลิมราชกุมารี หนึ่ง แห่ง ห้องสมุดประชาชนจังหวัด หนึ่ง แห่ง และห้องสมุดประชาชนอำเภอ หก แห่ง ในภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักศึกษาปกติลงทะเบียน ระดับประถมศึกษา จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สองพันสองร้อยสิบสาม คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน สองพันสามร้อยสอง คน รวมทั้งหมด สี่พันหกร้อยหกสิบเจ็ด คน นักศึกษาพิการลงทะเบียน ระดับประถมศึกษา จำนวน ห้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สิบเจ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน เก้า คน รวมทั้งหมด สามสิบเอ็ด คน นักศึกษาทหารกองประจำการ ค่ายรสิบห้าพันหนึ่ง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน แปดสิบ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน แปดสิบสอง คน รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสอง คน นักศึกษาทหารกองประจำการ ค่ายกรมทหารราบที่สอง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน หก คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน สิบเอ็ด คน รวมทั้งหมด สิบเจ็ด คน นักศึกษาผู้ต้องขังเรือนจำจังหวัดกระบี่ ระดับประถมศึกษา จำนวน ห้าสิบเอ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สองร้อยสี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน เก้าสิบ คน รวมทั้งหมด สามร้อยสี่สิบห้า คน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกระบี่ และสถานศึกษาในสังกัด ได้ดำเนินการขับเคลื่อนงานตามนโยบาย และจุดเน้นการดำเนินงานตามภารกิจของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ จัดส่งเสริม และสนับสนุนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดมา ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ทั้ง สาม รูปแบบ การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต การจัดการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และการจัดการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับอย่างครอบคลุม มุ่งเพิ่มและกระจายโอกาสทางการศึกษาให้กลุ่มเป้าหมาย โดยมุ่งเน้นประโยชน์สูงสุดแก่ผู้รับบริการ การดำเนินงานการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองในเรื่องที่ตนสนใจหรือตามความถนัดของตน สามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ทุกประเภทได้สะดวก โดยไม่มีภาระค่าใช้จ่ายเกินสมควร การดำเนินงานการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ผู้เรียนสามารถพัฒนาศักยภาพ ทักษะ และความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านตามความถนัดของตน การประกอบอาชีพ การพัฒนาอาชีพ การยกระดับคุณภาพชีวิตของตน ครอบครัว ชุมชน หรือสังคม การดำเนินงานการจัดการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ สถานศึกษาในสังกัดจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้ซึ่งอยู่ในวัยเรียนแต่ไม่ได้รับการศึกษาในสถานศึกษา หรือผู้ซึ่งพ้นวัยที่จะศึกษาในสถานศึกษา หรืออยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลหรือทุรกันดาร หรือไม่มีหน่วยงานอื่นใดไปดำเนินการ เพื่อให้ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลการดำเนินงานตามนโยบายการตรวจราชการและติดตามประเมินผลการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ หนึ่ง นโยบายการลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านการจัดหาอุปกรณ์การสอนและสวัสดิการให้เพียงพอและเหมาะสม เพื่อส่งเสริมให้มีการจัดการเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ สถานศึกษาในสังกัดได้ดำเนินการสำรวจความต้องการจำเป็นในการใช้อุปกรณ์ในการจัดการเรียนรู้ พบว่า สกรระดับอำเภอ และสกรระดับตำบล ยังขาดแคลนอุปกรณ์ในการจัดการเรียนรู้ได้แก่อุปกรณ์พื้นฐาน เช่น คอมพิวเตอร์ พี ซี หรือโน้ตบุ๊ก ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับผู้สอนและผู้เรียน ในการเข้าถึงข้อมูล การสร้างชิ้นงาน การนำเสนอผลงาน และการติดต่อสื่อสาร หรืออุปกรณ์ที่ใช้ในการนำเสนอเนื้อหาการเรียนรู้ในรูปแบบที่น่าสนใจ ซึ่งในปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สกรจังหวัดกระบี่ ดำเนินการจัดทำคำของงบประมาณในการจัดหาอุปกรณ์สื่อต่างๆ ไปยังกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และในเบื้องต้นสถานศึกษาได้ดำเนินการแก้ไขปัญหา โดยการหมุนเวียนอุปกรณ์ในการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษาให้สกรระดับตำบล ใช้งานสนับสนุนการจัดทำสื่อการจัดการเรียนรู้ให้แก่ครูเพื่อจัดการเรียนรู้ไปก่อน สอง นโยบายลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง ด้านเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime เรียนฟรี มีงานทำ ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง มีระบบหรือแพลตฟอร์มเรียนรู้ โดยผู้เรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เพื่อสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา และส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต สกรจังหวัดกระบี่ได้ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบาย โดยจัดกิจกรรมอบรมพัฒนาศักยภาพครูด้านการออกแบบสื่อการเรียนรู้นวัตกรรมและสื่อดิจิทัล มีการส่งเสริมให้ครูสร้างบทเรียนออนไลน์ คลิปวิดีโอ สื่อมัลติมีเดียที่เหมาะสมกับผู้เรียน สนับสนุนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูเกี่ยวกับเทคนิคการผลิตสื่อและนวัตกรรมการเรียนการสอน และมีการประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ผลงานสื่อนวัตกรรมของครู สู่เครือข่ายการเรียนรู้ของสถานศึกษาและชุมชน ผลจากการนำระบบมาใช้ พบว่าผู้เรียนสามารถเข้าถึงและใช้งานระบบได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถพัฒนาทักษะและความรู้ได้อย่างเหมาะสมกับความต้องการของผู้เรียน สร้างโอกาสในการเรียนรู้ การพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ตรงตามเป้าหมายของนโยบายการเรียนรู้ตลอดชีวิต ที่มุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกกลุ่มอย่างแท้จริง ด้านการช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา ให้มีโอกาสได้รับการศึกษาทั้งในระบบ นอกระบบ และตามอัธยาศัย สถานศึกษาในสังกัดได้ร่วมกับผู้บริหารสถานศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู เพื่อขับเคลื่อนปฏิบัติการลดปัญหาเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน โดยมีเป้าหมายในการค้นหา ติดตาม ช่วยเหลือส่งต่อ และดูแลเด็กและเยาวชนอย่างเป็นระบบ เพื่อคืนโอกาสทางการศึกษาให้แก่ทุกคนอย่างเท่าเทียม ผลจากการดำเนินงาน สกรประจำจังหวัดกระบี่ และสถานศึกษาในสังกัด ได้พัฒนากระบวนการทำงานต่อยอด ไปสู่การสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในระดับพื้นที่ เพื่อให้การค้นหาและติดตามเด็กกลุ่มเสี่ยงเป็นไปอย่างครอบคลุมและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังได้ขยายแนวทางการจัดกิจกรรมพัฒนาอาชีพและทักษะชีวิต เพื่อสร้างทางเลือกและโอกาสในการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้แก่เด็กและเยาวชน ที่กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา